อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้ถึงห้าร้อยคนด้วยนะครับทุกคน สำหรับใครที่กดแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลย โอเค โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยสำหรับ ที่ยังไม่ได้กดนะครับ ตอนนี้ อัปเดตมาใหม่นะครับนี่เป็นรถตู้ อัปเดตมาใหม่เลยนี่ เป็นรถตู้นะครับ อัปเดตเข้ามาสองคันนะทุกคน นี่เป็นรถตู้แบบรถตู้ไฟฟ้าเอ้ย เรียกว่าไงเขาเรียกว่ารถตู้อะไรเนี่ย ตู้แบบรถหรูเนี่ย นี่เป็นคันแรกนะที่อัปเดตมาอัปเดตมานานแล้วล่ะแค่ ไม่มีเวลาอัดนี่นี่เป็นคัน ที่สองนะครับนี่เป็นคันที่สอง นี่เป็นคันที่สองนี่ล้อทองด้วยเป็นไง <coughs> ล้อทองด้วยนี่ ดูไฟท้าย แอล อี ดี ซะด้วย นี่มีปั๊มลมด้วยนี่เป็นช่างนี่ คนอุปกรณ์นี่ เป็น โตโยต้าเหมือนกันนะครับทุกคน <coughs> ไฟแบบ แอล อี ดี ด้วย Daytime Running Light เดี๋ยวเราขี่เดี๋ยวเราลืมปิดฝาท้ายแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราลองขี่ คันนี้ก็เลย หมอบได้นะครับ <coughs> ไป ใช้ได้ใช้ได้ ว่าโอเค ไปก่อนเรื่อยๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ด้วยนะครับทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม นี่เดี๋ยวเราเล่นคันที่สองดีกว่า <coughs> นี่ คันนี้ก็แรง คันนี้ก็แรงพอกันเลย ไปเรากลับไปร้าน ถอยเข้าร้านเลย โอเค เรียบร้อย โอ้ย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  ไปไปนั่งเก้าอี้เลยนี่ อย่าลืมนะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืม กด ติดตามให้ดู เฮ้ยไม่ใช่ เราจะ reset ตัวละครใหม่นี้ <coughs> เราจะ reset ใหม่ โอเคตอนนี้เดินปกติแล้ว อืมมีรถคันไหนที่น่าเล่นบ้างนะคนตอนนี้ก็มีสองคันนะที่มัน เข้ามาใหม่ ไปครับเดี๋ยวเราไปอีก map หนึ่งดีกว่าไปครับ เอาล่ะตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วทุกคน ไปเลย เราเข้ามา นะ สวยงามมาก ที่ดีมาเก็ต นี่แบบนี้มีแลมโบด้วย นี่รถที่ไม่ได้เข้ามานานเลยเนี่ย มีแลมโบมีรถบัส ไอ้คนอื่นนะคนนั้นดี เออเราจะทิ้งขึ้นมานะ สร้างมันมาอีกแล้ว นี่เลยดีแม็กตัวเก่า ดีแม็กตัวเก่า เดี๋ยวเราจะพามาทัวร์แบบนี้มั่งครับดูที่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมั่ง อันนี้เป็นอันนี้น่าจะเป็นวัดนะกำแพงเนี่ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ถึง ห้าร้อยคนติดตามด้วยนะทุกคนเลย อย่าลืมห้ามให้กดถึงห้าร้อย ห้าร้อยผู้ติดตามด้วยนะครับทุกคนอย่าลืมกดให้ถึงด้วยนะ ไปแล้วก็ไปเรื่อยๆเลย ตรงนี้เป็นอู่ด้วยก็จะเป็นบ้านเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นบ้านกันอีก แบบนี้เราก็ไม่ได้เข้ามานานจัดตรงนี้มีปั๊มน้ำมันด้วย ปั๊มของปตทนะ <coughs> แบบนี้เป็นปั๊มของปตท ไปอีกเราไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะสุดแมปนะครับ ไปต่อไปกันต่อถึงหรือยัง โอ้แบบนี้ก็ยาวเสร็จแล้ว อืมเปลี่ยนรถบ้างดีกว่าทุกคนเอาขนาดดี นี่เรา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 ต้อง Fortuner เลยนี่ Fortuner อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ <coughs> รอรอมาโหลดก่อนสักครู่หนึ่ง โอเค ไป สองไปเลยจังหวะนี้สับสอง สับสี่ด้วย ไปกันต่อ ไปเรื่อยๆ ไป อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียหลักเสียหลักดีนะยังได้อยู่โอเค ยังไม่แหกโค้ง ยังไม่เสียหลักนะครับ คือผิดคือผิด ไปยาวๆไปฝั่งนู้นต่อฝั่งนู้นมีอะไร โคตรแรงเลยรถ Fortuner เนี่ย เราก็ปล่อยให้มันไหลไปก่อน <coughs> เราไปดูฝั่ ลุ้นกันนะครับ นี่ถึงวัดแล้ว ไปกันต่อ <coughs> ถึงจุดเกิดหรือยังวะ หรือว่าเลยมาแล้ว นั่นดิเลยมายังวะทุกคน ไหลเอ้ยยาวไหลยาว แต่ที่ความเร็วเริ่มตกแล้วก็เออตกนิดๆแล้ว โอ้ยฝั่งนี้เป็นอู่เลยทุกคน นี่มีทางเลี้ยวเข้าไปไหน <coughs> ตรงนี้ก็มีปั๊มอีกแล้ว มีปั๊มอีกแล้วปั๊มนี่มีบ่อยมีเป็นร้านอะไรอีกแล้ว <coughs> ยังไม่หายไอเลยหลายวันแหละไม่รู้เป็นอะไรไออย่างเดียวเลย อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์แล้วก็ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคน อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยครับ อ้าวสุดแล้ว สุดแล้วเรียบร้อยโอเค ไปเราเปลี่ยนรถมั่ง อืมอืมอืมเอาเป็นนี่เลยแลมโบแลมโบ นี่ดูล้อสกอร์แนวคนขับนี่ทางซ้ายด้วย นี่โอเคถึงแล้ว อ่ะโอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนครับเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับช่วยกันกด ให้ถึงห้าร้อยด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับบ๊ายบาย
想要问你信不信我的爱，不是谁都能保护你，因为爱。如果你问信不信有真爱，我只能说试试看我的爱。想要你听到我的情歌，最简单的。